แสงแดดสาดส่องไปทั่วร้านอาหารในขณะที่แจ็ค จอย เคที่ และเครป หัวเราะคุยกันขณะกินเบอร์เกอร์อย่างอร่อย ฉันชวนทุกคนไปเที่ยวชายหาด แต่แล้วใครจะนำครีมกันแดดไปล่ะ
ฉันเอาไปแน่นอน ครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ รับรองไม่ทำให้เราหน้าแห้งแตก เหมือนล็อบเตอร์แน่นอนจ้ะ
น่าสนุกนะ ผิวแตกเหมือนเปลือกกุ้งมังกรเหรอ ฉันจะแต่งตัวเป็นเทพธิดาสีทองไปเล่นน้ำทะเล
สำหรับฉัน ตราบใดที่ยังมีคลื่น ฉันก็มีความสุข บางทีฉันอาจฝึกทักษะการเล่นเซิร์ฟของฉันได้ ฉันไปด้วยคนนะ
แจ็ค แซวพลางหัวเราะว่า เล่นเซิร์ฟเหรอ เหมือนกับเอาหน้าทิ่มทรายมากกว่า แต่เดี๋ยวก่อน เราจะไปถ่ายวิดีโอที่ทะเลกัน
แน่นอน นี่จะเป็นทริปชายหาดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา
วินนั่งจดจ่ออยู่กับโลกดิจิทัลของเขา นิ้วของเขาเคลื่อนไหวไปตามแป้นพิมพ์
แม่ของฉันชอบบ่นเพราะว่าฉันติดโซเชียลมากเกินไป แย่จัง แม่บอกว่าฉันควรออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกบ้างนะ
วันนี้แม่ใช้วินให้เก็บขยะไปทิ้ง โดยเขาถอนหายใจอย่างไม่เต็มใจ เขาคว้าถุงขยะขึ้นมา ใบหน้าของเขามีสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ในฐานลับของเขาซึ่งล้อมรอบไปด้วยเทคโนโลยี ราชาแห่งความมืดเฝ้าดูวิน พร้อมกับรอยยิ้มชั่วร้ายที่ปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากของเขา
ด้วยพลังแห่งความมืดที่พุ่งผ่าน ฉันจะปลดปล่อยพลังของฉันออกมา โดยยกมือขึ้นสั่งการ
เสียงของเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น มาดูกันว่าผู้ที่เรียกตัวเองว่าฮีโร่จะรับมือกับความยุ่งวุ่นวายที่เกิดขึ้นจริงอย่างไร ชาวเมืองถูกครอบงำให้เก็บขยะไปทิ้งที่ชายหาด ใบหน้าของพวกเขาว่างเปล่า และมีเป้าหมายที่ชัดเจน แจ็ค จอย เคที่ และเคป มาถึงชายหาด ความคาดหวังที่จะสนุกของพวกเขาสลายไป เมื่อเห็นขยะล้นเมือง ชายฝั่งที่ครั้งหนึ่งเคยสวยงาม ตอนนี้ถูกทำลายด้วยขยะที่ถูกทิ้งจนเกลื่อน และมีทิวทัศน์ที่น่าหดใจ ทอดยาวอยู่เบื้องหน้า แจ็คมีสีหน้ากังวล เขาพูดว่า ฉันว่าต้องมีอะไรที่มากกว่าขยะ ราชาแห่งความมืดต้องอยู่เบื้องหลังนี้แน่นอน ราชาแห่งความมืดสั่งการ และปีศาจปลาหมึกยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาจากทะเล ทำให้มหาสมุทรตกอยู่ในอันตราย คลื่นยักษ์พุ่งเข้าสู่แนวชายฝั่ง ทอดเงาไปทั่วเมือง เสมือนสัญญาณแห่งการทำลายล้าง ชาวเมืองกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ขณะที่ทะเลกำลังบ้าคลั่ง
เราต้องหยุดสิ่งนั้น ก่อนที่มันจะทำลายเมืองซิตี้ทาวน์
ในโลกใต้น้ำอันมืดมิด แจ็ค จอย เคที่ และเคป เข้าร่วมในการปะทะอย่างดุเดือดกับปีศาจปลาหมึกยักษ์ โดยพลังของพวกเขาคือความหวังของชาวเมือง
ฉันร้องออกมา เสียงของฉันแทบไม่ได้ยิน ท่ามกลางแรงปะทะ พลังปีศาจมันแรงเกินไป มันได้เปรียบเพราะอยู่ในน้ำ เราต้องวางแผนการใหม่
ปีศาจตอบโต้ด้วยการโจมตี ด้วยหนวดปลาหมึกอย่างรุนแรง เหล่าฮีโร่ยากจะรับมือ ราชาแห่งความมืดตามหาฮีโร่คนที่ห้า เพราะเขารู้ดีว่าบทจะต้องส่งมาช่วยทีมฮีโร่เอ็นเจ จู่ๆวินก็หายตัวไปจากถนน ฉันรู้สึกหวาดกลัวในการต่อสู้ใต้น้ำบทติดต่อฉันมา เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยติดโซเชียลมากเกินไป แต่ความมุ่งมั่นก็เกิดขึ้นภายในตัวฉัน
ข้าตามหาฮีโร่คนที่ห้าไม่เจอ น่าเจ็บใจ แต่ก็เชื่อมั่นในพลังของปีศาจปลาหมึก
ใต้น้ำ วินกำลังจดจ่ออยู่กับโน้ตบุ๊กของเขา เขาวิเคราะห์จุดอ่อนของปีศาจ ในขณะที่ข้อมูลดิจิตัลปรากฏขึ้นบนหน้าจอของเขาเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ยืนเตรียมพร้อม เพื่อรวมพลัง ความคาดหวังปรากฏบนใบหน้า ขณะฟังแผนการสำคัญจากวิน พวกเราต้องรวมพลัง อยู่คนละจุด รอบตัวปีศาจเพื่อปล่อยลำแสงอันทรงพลัง พุ่งตรงใส่มันพร้อมกัน ลำแสงพุ่งไปที่ปลาหมึกยักษ์มันระเบิดจนหายไป แสงวาบจนทำให้แสบตา น้ำใสขึ้น เผยให้เห็นสีฟ้าอันเงียบสงบของมหาสมุทร เราทำสำเร็จแล้ว ขอบคุณวินแจอุทานด้วยความโล่งใจ ฮีโร่เอ็นเจทำภารกิจสำเร็จอีกครั้ง